พามาชมอาการยอดฮิตครับ เบรกติด เหยียบเบรกแล้ว มือลิงไม่ดีดคืน นี่ครับ อาการยอดฮิตนี่ครับ เบรกทำให้เบรกติดครับ อันดับแรกถอดล้อออกก่อนเลย ถอดล้อเสร็จก็ ถอดนี่ออก ตัวสายเบรกกับน็อตยึดเบอร์สิบสองครับ ยึดดำ ถอดมาเสร็จก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ไม่ดีดคืน นี่ครับผ้าเบรก ทำให้เบรกติด นี่ครับ ไม่ดีดคืนครับ สาเหตุหลักๆก็คือแกน แกนฝืดครับ แล้วก็ถอดผ้าเบรกออกเลย โอ้โห นะครับ หลังจากถอดผ้าเบรกเสร็จเราก็ดูครับ เห็นไหม ขนาดไม่มีผ้าเบรกนะ ยังฝืดเลยครับ ยังฝืดเลย นะครับ นิ้วดันไปเกือบไม่ไปครับ เราก็จะถอดน็อตเบอร์สิบตัวนี้ออก แล้วก็ตอกแกนออกครับ เดี๋ยว มันจะมี mark อยู่ นี่ครับ เห็นไหม mark ครับ แต่ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ให้ตรงกันก็ได้ครับ เผื่อบางคัน ดุมมันสึก เราก็จะ เลื่อนให้ mark ตัวมือลิง ต่ำลงประมาณหนึ่งขีด ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปแกะก่อน เนี่ยครับ หลังจากถอดออกมาเสร็จแล้วก็จะเจอสนิม สาเหตุที่ทำให้มันฝืดครับ แล้วก็จะไปขัดออก กับพวกซอกตัวนี้ครับ ขัดล้าง ด้วยลมเป่าเอาแปรงลวดขัดครับ แล้วก็หยอดน้ำมันสักหน่อย แล้วก็เติมด้วยจระบี ทีหลังครับ เดี๋ยวจะไปขัดให้ดู นะครับ หลังจากขัดเสร็จนะครับ แล้วก็จะใส่จระบีกับแกนนี่ครับ เห็นไหมครับ ใส่จระบีเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ หมุนลื่น แล้วเราก็มาดูฝั่งด้านนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะมีสองด้านครับ ให้ด้านจุดไข่ปลาตัวนี้หันไปด้านหน้าครับ หันไปด้านทางนู้น เพราะว่าถ้าหันไปด้านหลังมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แค่มันไม่ mark ไม่ตรงกันเหมือนเฉยๆ นะครับ เพื่อให้ตัวนี้ หน้าด้านเรียบเนี่ยขนานกันกับพื้น มาฝากทางนี้ ใส่เข้าไปครับ แต่ว่าปกติมันจะมีซีลกัน ฝุ่นกันขี้ตมกันน้ำอะไรประมาณนี้อยู่ตรงนี้ แต่คันนี้ไม่มีมา นะครับ เดี๋ยวขอใส่เข้าไปก่อน ประมาณนี้ครับเห็นไหม mark ถ้า mark ตรงก็จะอยู่ ลักษณะประมาณนี้ครับ mark ตรง แต่ว่าผมจะบิด บิดลง ว่า คันนี้ มันเป็นผ้าเบรกเก่าครับเอาผ้าเบรกเก่า พอเข้าแล้วก็ใส่น็อตเบอร์สิบเข้าไป เดี๋ยวขอขันเสร็จครับเดี๋ยว test ให้ดู นี่ครับเบรกที่ดี เรียบร้อย ประกอบใส่รถกันเลย เห็นไหมครับดีดดีแบบนี้ไม่มีติด สาเหตุของเบรกติดก็คือแกนมันฝืด ถอดเอามาขัดใหม่ก็ได้ครับ นี่ครับหลังจากประกอบเสร็จ นะครับเหยียบเบรกดีดดี แบบนี้ส่งงานได้ครับไม่มีติด โอเคครับรอติดตามผลงานหน้า